พอตีปุ๊บโรยลงปุ๊บมันดูดปุ๊บ ฟุบเลยนะ แต่น่าจะกัดใบ น่าจะตวัดใบกัดใบครับยังไม่โดนเบ็ด โอ้โห คันกระเด้งเลย โอ้โห เป็นปลั๊กตายไปแล้วเนี่ย ฉลามนั้นชอบงับคุณแต่ผมนั้นชอบตกชะโดนะ นานๆลักตามชม ว่าสปินดิเบตปลาส้มจะเอาตัวมันได้ไหม คู่กับคัน O2 Hardcore คอยดูนะ โอ้โหทำไมมันขวางอย่างเงี้ยมัน ทำไมมันไม่โดนนะมันเป็นอะไร เม็ดขึ้นบึ้มเลยนะ เม็ดขึ้นบึ้มเลย เอาตามมาตามมากัดตามมากัดเหรอตามมากัดเหรอ นี่ตามมากัดเหรอ ดอกสองนะครับขวาเลย สวยงาม เต็มกราฟ บอกแล้ว Hardcore คู่กับปลาส้มมันมันเข้าใกล้ได้ที่ไหน <laughs> Hardcore คู่กับปลาส้มนะครับ เอาเยี่ยครีมเข้าไปข้างใน แบบนึงนะ อยู่ได้ไง เต็มกราฟเลย มันคว้าแล้วคว้าอีกนะครับ เต็มกราฟโอ้ถ้ามันอ้าปากหลุดแน่เลยมันอมไม่อยู่เนี่ย มันอมไม่อยู่ ชึบ เรียบร้อย โอ้ยสวยงาม สวยงามครับสวยงามนี่ เรามาชมกันเลยครับชมปลากันเลย โอ้ยขยมใส่ขยมใส่อยู่พักหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ เขา เขาไปพันจะได้ละสวย เรือเล็กนะครับติดเก้าอี้ อาจจะดูแบบ เก้งกังหน่อย นี่ครับ นี่ นี่ครับ spinnerbait ปลาส้มไทยแลนด์นะครับ by ช่างโอนะครับตัวนี้ แล้วก็นี่ครับคัน เอาพัน นี่ครับ O2+ O2+ รุ่น Hardcore หกฟุตหกนะครับสิบสิบยี่ห้าตัวนี้ครับสาย Devil พี สี่นะครับ fluoro ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ O2+ เช่นกันนะครับนี่ครับ สวยงามเลยสวยงามเลย กดปลาก่อนครับ ไหนละครีม โอ้ยมันมันคาบไว้เฉยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย เบ็ดจะไม่ทะลุเลยมันอมไว้เฉย ถ้ามันอ้าปากก็หลุดแล้ว เนี่ย เนี่ยมันอ้าปากก็หลุดแล้ว นี่เนี่ย เบ็ดปลาส้มไทยแลนด์ ดูปลา ดูปลากัน ว้ายดูตัวที่เนี่ยดูตัวที่เนี่ย <laughs> ทำไมมันเหลือตัวแค่นี้ อ้ายโอเคครับปลา นี่มันชะโดหรือชะดอนวันนี้ ว่านี่ ไปพันยังไงเนี่ย ชุดนี้นะครับจบจบเลย คันราคาแปดร้อยเก้าสิบบาท O2+ Hardcore สาย Devil พี สี่ แล้วก็ spinnerbait ปลาส้มไทยแลนด์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหาซื้อได้ตามร้านท้องตลาดทั่วไปนะครับผมโอเคครับ ครับ เดี๋ยวปล่อยกลับไปเลี้ยงลูกนะครับคลิปนี้ผมถ่ายไว้นะครับแต่ดันมือไปโดนคูณไว้นะครับมาเร็วๆนะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคัน O2+ นะครับสาย Devil พี สี่ นะครับแล้วก็เหยื่อนะครับ spinnerbait ปลาส้มไทยแลนด์นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับคัน O2+ นะครับตัวนี้ ซี เอ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สาย Devil พี สี่ ถักแปดนะครับตัวนี้เหนียวทน แล้วก็ fluoro นะครับของ เอฟ ซี ของ O2+ นะครับ fluoro ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ O2+ นะครับผม